สบายดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหน่อย Channel ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ห้องไอตาบเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็จะไปเขียนคลิปที่สอง มื้อนี้เราสิพากันอ่ากินเนื้อย่างหรือว่ากินซี้นดาดเนาะพี่น้องตอนนี้เอื้อย น้องน้อยกำลังเดินทางมาเนาะพี่น้องเอื้อยกกลูกกกของอีแม่หั้นแหละเป็นเอื้อยกกหลายคนก็ยัง ยังบ่ทันเคยเห็นเนาะเพราะว่าเอื้อยเราอยู่ไทย ตอนนี้เอื้อยเรากำลังใกล้สิฮอดแล้ววะ จะน้อยออกมาเอาเอื้อยนี่เด้อเพิ่นว่า ตอนนี้เราก็อยู่ หลังบ้านเนาะพี่น้อง นี่ห้องไอ้อ้วนนี่แหละโอ้สะแม่ก็นอน โอ้ทางนี้ ตบยังน้อทางนี้ <laughs> บ่แม่นตบไปสิดา
ต้มทอดต้มทอด ต้มไปสิได้
ป้าพี่น้องไปออกไปรัดเอาเอื้อยเด็กก่อน จักเพิ่นฮอดไสแล้วแหละเบิ่งสิย่างออกไปส่องเพิ่นก่อนเนาะพี่น้อง มื้ออื่นเราก็สิเดินทางแล้วมื้ออื่นเราก็สิเดินทางไปบ้านน้าสาวเนาะพี่น้อง ไปบ้านนาดู ตอนนี้เราอยู่วารินจ้าวารินชำราบ เทศบาลหนึ่ง ตอนนี้ค่ำแล้วนะพี่น้องตอนนี้ก็หกโมงแล้ว แต่ว่าเอื้อยเด็กยังบ่ทันมาฮอดเทื่อ เดี๋ยวท่าเพิ่นก่อน เราสิข้ามไปซื้อเนื้อย่างเนาะพี่น้องอยู่แถวนี้แหละแต่ว่าบ่รู้ร้านใดเดี๋ยวสิให้ไอ้ตาพาไป สิพากันไอ้เด็กสิเลี้ยงเนื้อย่างเนาะพี่น้อง น้องน้อยบ่ได้กินโดนแล้วตั้งแต่ยังน้อยๆพู้น เคยกินตั้งแต่ยังน้อยๆพู้น เนื้อย่างที่น้องน้อยเคยกินร้านตั้งแต่พู้นแหละ หลายปีละทุกคน
สบายดีจ้า
ไอ้เด็กก็มาฮอดแล้วโอ้ยข้อย
สบายดีทุกคนจ้าสบายดีปีใหม่จ้า
ข้อยนั่งท่าจะบ่ครึ่งเนอะ เอออันนี้ก็คือเอื้อยน้องน้อยเนาะพี่น้อง
คุณนะใส่เมฆแต่ยา
เอื้อยกกเว้
รอน้อง
ยกำลังได้เห็นกัน เพิ่นขี่แท็กซี่มาจะบ่จื่อทางเข้าบ่
ลืม แม่นท่านมือแล้วใส่สัน
อืมข้อยแนมหาคือกัน
เออท่านทำมันลง
อันนี้ก็คือเอื้อยน้องน้อยเนาะจ้า เอื้อยกกเอื้อยกก หลายคนก็บ่ทันได้เคยเห็นเพราะว่าทันได้ถ่ายคลิปเด้มาแม่
มันใส่ยา อืมแต่ยา
แม่ เอื้อยเด็กมาดะ
มาถือเขามา
เดี๋ยวเราเอาของไว้ก่อนเนาะพี่น้อง
ได้ยังกินอย่างเนาะ
ว่าสิซื้อเนื้อย่างนี่ได้จักข้างนี่อยากกินเนื้อย่าง
กินอะไรอย่างเนาะเฮาอืม
อืมพู้น
แต่ยาเนาะ <laughs> ลงไปสิลงทาง
ก็ลงสิแหละอีเป่าผ้ามา
อ้าวอ้าวสม
บ่
ลงจังซี่แหละ
โดดนะ
เออ
เดี๋ยวมากูอยากขี่มา
เพิ่นลงเพิ่นให้ไปจอดอยู่ตลาดพู้น
อืม
อยู่ตลาดเดี๋ยว
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นสิลงเพิ่นว่า
เป่าผ้าคอยไปมา
อืม
โอ้เพิ่นได้ของต้อนพ่อใหญ่พู้น
ต้องกินของอย่างเออ
เยอะแยะจ้า
ผลไม้มาก มาอันนี้
ถ้าอิด
กะละมัง
สาวนี่ที่
อัน
กะละมัง
ตอนสาวนี่ที่
เขาว่าอันเด็กนี่เป็นแม่
โทรหาอยู่นำนำอยู่
เป็นแม่น้องน้อย
สวัสดีจ้าสวัสดีปีใหม่สบายดีอยู่บ่เนาะ หาเงินได้อยู่บ่ล่ะ
ปาด
อันนี้จะนะ
สวัสดีปีใหม่เอาเมื่อนี่โอ้
ซื้อ จะละมังเก่า
ข่อย
อืมเอามาใหม่ก็ไม่สิเนา
เออเอาใส่ตู้เย็นไว้
อืมมาหอดจักหมูนี่นะ
หอดบางสองโมงนะแม่เนาะคน
โอ้
หมอ
หลาย เพราะว่าแขกต่างประเทศ
อื มหนาวอยู่สบอยู่ห่า
โอ้ยหนาว
หมอเออ
อยู่นี่ก็เริ่มอากาศเย็นนะ
หนาวเย็นนี้เย็นนี้เย็นเบิด
อากาศเย็นนะ
พู้
เย็นอะไรแท้
ของตอนของฝาพุ่นนะพี่น้อง
อันนี้เอาไว้เมื่อบานนั่งหวะ
ตอนนี้เราสิเอาเมื่อบ้านของใส่ ตัวนี้สิใส่ตู้เย็นไว้ก่อนเราบ่ทันได้มื้อง่าย
เออ มาเรื่องนี้เหรอ
มื้ออื่นจะไปซื้อของฝากให้ยายท่านอันคู่มา
เออ
แล้วว่าบ่
เพิ่นสั่งว่าอยากได้กินบางอยากกินบางองุ่น
เพิ่นว่าบ่
อืม วางแซ่
ไปที่ย่างออกไปซื้ออันนั้นป่ะเออเด็ก
โทรหาเจ้าอยู่ซะบ่นะ
เขาสั่งกิโลไป
ไปซื้อเนื้อย่างบ่
อืมทางข้างนี่นะนี่
ที่ใส่นี่
ใกล้ๆนี่
อันซื้อเพื่อจะเช้าน้ำหมดซื้อสองสูตร
ข้างหน้านี่
เอาไปให้เราไปมื้ออื่น ต้มเป็นกินสุกี้
เด็ก มันสิบ่เป็นบูดบ่ล่ะ
บ่เป็นหยังเราใส่ตู้เย็น
แต่ว่าเราอยากซื้อกินหมูได้ล่ะ
ก็หมูแต่ว่าสิ้นดาด
เอาก็หมูตัวนี้ไปเฮ็ด
บ่เราอยากได้เนื้อหมูไปเฮ็ดกินแล้วว่า
เฮ็ดกินเองแล้ว
เราก็จั่งซื้อซี้น
แล้วว่าซื้อหยังก็กินเบิดหั่นล่ะแล้วว่าเออเฮาซื้อเนื้อย่างไปให้เราเนาะ
แล้วโทรซะมึงซะบ่
มีแต่ว่าซื้อสองชุด
อืม
มึงโทรหาเราบ่น่ะ
เอาไว้แล้วชุดหนึ่งเนาะ
เนาะแม่
ที่พูดว่าจะได้เอิ้นบ้านนา
ไปติซะ
ก็โทรโทรกลุ่ม
รูหั่นว่าจะได้
เดี๋ยวข้อยสิโทรถามเลาอีก
บ่เอาเบอร์อันแท็กซี่แล้วไว้อยู่นี่ย่ายมียิ่งนี่ เออ
บ่
ไปยังโทรใส่เรา
จักแล้วไอ้ราคารถ
อ๋อมีรถไปส่งน่ะต่างหากเลย
โอ้มีแล้วเขาบ่ต้องเอิ้นเขาบ่เป็นหยังไม่เป็นไร
ปะไปเราสิย่างไปซื้ออันนั้นเนาะพี่น้อง
ว่าไปสั่งเนื้อย่างผูกเป้กิน
ชุดเท่าใดล่ะ บ่รู้บ่เคยซื้อ
อะไรล่ะโทรกระทางกับ
กิโลบ่อีตาไปติพาไปนี่ติบ่รู้
แม่น
เขาบ่รู้ไปพาไปแหน่ ฮะเขาบ่จักไป
โอ้จักไป ก็ว่าจังซั่นบัดนี้
เอออยู่ข้างห้องตัวเองคือบ่จัก
อยู่บ่อนไหนเด้
เขาขายเป็นชุด
เอาไปติดปลาลองไป
ปะเราสิไปเองเราก็ได้ปะ
อืม
อืมแต่ว่าแต่บ่เคยได้อยู่ข้างห้องแต่บ่เคยไปซื้อแล้วว่ะ
อื ม คือว่าจั่งซั้น
ว่าพี่น้องเราสิไปซื้อเนื้อย่างอยู่ข้างห้องนี่แหละบ่ได้ไกล ฮ้วยจักปีแล้วเออเดะข้อยบ่ได้เห็นเจ้า
เป็นกิโลบ่ห่า
หลายปีแล้วเนาะ
เออ เราก็บ่เคยซื้อจักเทื่อเด้อหั้นน่ะ
เดี๋ยวไปถามเขาก่อน
คือบ่
นี่ร้านเขาใกล้ๆนี่หั้นเด้ ร้านมีไฟแสงสีน่ะ
แซ่บบ่ห่า
ไอ้ตาบเลาว่าแซ่บเลาว่า
มีแถวห้างเลย
เออ เด้อิหยัง แท็บเจอร์หมูกระทะอิหยัง อุ้ยย้านรถเดะ ย่างมาพี้ก็จั่งข้ามข้อยย้านเขาขี่ไวหลาย อยู่แถวข้างห้องไอ้ตามเนาะพี่น้องร้านซี้นดาด เขาซื้อมากินอยู่ห้องแล้วเนาะพี่น้องเพราะว่าอยู่หันเขาเจ้าเปิดเพลง
เนาะซื้อมาฝากมาสาว
ตัวนี้ฟังนะสาว
อืม
ซื้อสองสุดจ้า เขาสิไปย่างกินเองเพราะว่าเฮากินอยู่หันเขาเจ้าเปิดเพลงมันติดลิขสิทธิ์แต่ก็ถ่ายคลิปไม่ได้ พี่พี่พี่
ลงคนขึ้นดี
<laughs> จะว่ายางกาย
จ้าดื่มตลอดเลยค่ะ
บอกว่าจะไหน
ยางกายเนาะสาว
ค่ะตอนนี้เนี่ย โอ้ยบ้านฉันทำไมก็ลืมนะคะ
กินอยู่นอกเนาะ นั่งกินอยู่บนอันนี้หรือว่า
เดี๋ยว
หรือว่าปูสานี่นี่บ่
กินชุดนี้เนาะเอาชุดนี้ไว้นะสาวเนาะ
แม่นอยู่บ่ล่ะตัวใด
แม่นของเฮาอยู่บ่ล่ะนี่
ไปตู้เย็นมาในที่ใด ขนมปังเจ้า
บ่ปิดเพลงให้ในเด้อ
กาแฟนม
ถ่ายคลิปอยู่เบา ปิดเพลงให้ในบาทหนึ่ง
ที่แตกแล้วบ่ฮะ
เขาขายเป็นขีดไอ้ตาอับ ขีดละ สองร้อยกับสามร้อยเบิดนี่หกร้อย สุดหนึ่ง กินอยู่ไสล่ะกินอยู่นี่บ่
โอ้ยนี่ก็ตั้ง
นี่เนาะนางกินอยู่นี่เนาะ เดี๋ยวเฮาสิจัดอันนี้ก็เด้อพี่น้อง ผู้ดีตกถือกอยู่สุดละสามร้อยเนาะพี่น้องเบิ่งมีหยังแหน่ เขาจะให้น้ำซุป
อ้าวมาเลย
จ้า
ข้าเนี่ยนี่เอาผมไป
น้ำซุปแล้วก็ เนื้อตัวนี้ว่าโอ้ตัวนี้ ตัวนี้ว่าห้องน้าสาวเด้อตัวนี้แม่
มันเอาไว้เดียว
บ่ตัวเขาเอาสีตัวนั้นก็เออยา เขาอยากกินสีตัวมันเป็นแผ่นสไลด์หั้นนะ
เปลี่ยนแล้วดิ
แล้วก็น้ำจิ้ม
อืมเช้า
เจียวสองกระปุกแล้วก็มีบักพริกแล้วก็ ผักเทียมแล้วก็อิหยังตัวนี้ ไอ้ตาบอิหยังนี่เขาเอิ้นนี่
ลูกตัวนี้มันแตก
น้ำมันงาแตกบ่
เจออยู่ว่าเออหูหัวจะได้ใจละสาวมัน
เอาตัวนี้เตี้ยตัวนี้ไว้
อ๋อ
น้ำซุปแตกน้ำซุปมันแตก
ถุงมันหัว
บ่เขาบ่ได้กินอยู่หั่นเด้มันเป็นแบบเขาติดขายเป็นขีด
ตัวนั้นไปละสาวเอาตัวนี้ใส่ก่อนมันหัว
โอเค
เออไปซื้อซื้อน้ำน้ำเนเดี๋ยวเอ๋ยเอาน้ำให้
เนี่ยไว้เออ
ไปเรื่องไหนวะ
ซื้อเป๊ปซี่เอาซื้อเอาโค้กเด้อ
ยังมีแล้วเต็มอยู่
เดี๋ยวเราไปเอาจานเอาหยังก่อนเนาะพี่น้องบัดนี้
น้ำซุปตัวนี้
ยอดเต้าเอง
อยู่กันห้าคน
ซื้อน้ำเนาะอ่ะ
แม่จะกินหยังไง กินหนังบ่อ่อนอยู่บ่ล่ะ
อืมอ่อนอ่อนนัวนัว
อันนี้จีหนังมันตลาดเนาะพี่น้องแซ่บแซ่บได้นี่
โอ้ย
น้ำแข็งมีหรอบ่น้ำแข็ง
น้ำสวรรค์
เรียกเอาจานยังมาเนี่ย
เอาน้ำโคกก็น้ำน้ำโคกก็น้ำโคก
จะออกง่ายหั่น จานค่ะจานบ่วง
จาน อยู่ใส่ละจานม่วงอยู่ใส่ละ
อยู่หลังบ้านเห็นดิเห็นอยู่บ่
นี่เด อยู่นี่เด้อเบิดแม่ล่างเอาไว้
บ่
เห็นอยู่บ่
นี่เบิดได้เด้
โอ้เป็นเยอะใหญ่ไหมมาตี
แมน
เออ
ใส่บกวนมาจ้าบกวนจะออกมานั่น
เนี่ยพวกมันก็ไว้เอื้อแต่ท้าไม่ด่าหนักทุ่มอ่ะ
เออไว้อันน่ะก่อนมันยังหอนอยู่
หอนอยู่ใส่ตู้เย็นบ่ได้ดอกมันห่วง
โอ้
เอาไปใช้อย่างนี้
เอาไว้นี่แหละ
เอาไว้นะ
ชุดละสามร้อยเนาะพี่น้องเขาขายเป็นกิโลกิโลละสองร้อยเก้าสิบเก้าเนาะ เทิงผักเทิงหยังก็ได้ด้วยค่ะ ผัก เขาเจ้าเฮ็ดคักเนาะ
เนาะ
แบบเขาเฮ็ดใส่อันนี้โลดแบบแพ็กเกจนี่เจียวน้ำจิ้มเขา
อืม
อ่ามึง
น้ำจิ้มอิหยัง แทนเตอร์บ่หมูกระทะ แทตเตอร์หมูกระทะบ่ อ่านบ่ออกปานใด <laughs> ตัวนี้สิเป็นรสหวานตัวนี้สิเป็นรสเปรี้ยวโอ้มีสองแจ่วเนาะพี่น้อง นี่ทุกคนเนื้อย่างหรือว่าซีนหลาด
เนื้อย่างภาษาไทยนี่ตกมากเลย
ภาษาไทยปนลาวค่ะพูดไม่ค่อยชัดพูดลาวใครแหน่
<laughs>
มาเด้อกินข้าวพี่น้องมาเด้อแซ่บๆกันจ้า
เจียวได้เห็นไข่นะ
ใครในติจ้า
โอ้ยเป็นจักตัวใดตัวตัวใด
มันมีรสสมกับรสบ้านเนี่ยเออเด็กใครก็ได้
อืมโต๊ะกระบวงเฮาก็ได้
มาเด้อกินที่หนาน้ำกันพี่น้อง มื้อนี้เอ้ยเด็กจ่าย
เจ๊ใหญ่ใจดีมาอีกแล้ว
เอ้ยเด็กเพิ่นฉลองปีใหม่เพิ่นเลี้ยงปีใหม่เนาะพี่น้อง
แต่ละนั้น
เที่ยวใส่ละเฒ่าแก่
นานๆที
ไปเที่ยวกรุงเทพ
โดนๆเทื่อได้มายามเพิ่นเนาะพี่น้องเอื้อยเพิ่นก็เลยเลี้ยงเนื้อย่าง
อยู่ขายขนมปังใส่ประเทศก็ไปเที่ยวเมืองเวียด
อืม
เที่ยวจีนเมืองเมืองเวียดเถอะ
เขาว่าอีแม่หันเป็นแม่เฒ่าเอ้ยเด็กหันเป็นแม่
ที่ใส่น้ำน้ำขวด มาได้ไหมสองขวดมา แบบแซ่บหรือแบบบ่แซ่บนะคือกันอยู่บ่
มันมีมันมีตัวส้มกับตัวหวานค่ะ
อืมมีส้มกับหวานตัวนี้หวาน
มันมีสองรสจ้ะ จะหน่อยหลานให้อีแม่ก่อนซะ
เริ่มบักพริก
ถ่ายมันจุกก่อนแม่
แม่เรามักบักกระเทียมนี่แซ่บ
นี่แจวพี่น้อง ปนจากกันบ่ได้เฮ็ดต่าง
เฮ็ดต่างอันนี้เอาไว้ให้น้าสาวสุดหนึ่ง
เออ
แล้วก็กินเฮ็ดกินแล้วอยู่พุ่น
ต้มสุกี้
เหาะเออเด็กเหาะบ่ว่าโลหนึ่ง
อือคือกัน แต่ย่างเขาเถอะ
เนาะ
บ่แม่นของเขา
เคล็ดลับตาสิ่งเขาก็ตาบอดก็ยาเขาแหล้ว
แม่น
อืม
เพราะว่าเขาคิดว่าเขา เขาสิไล่แต่เนื้ออันโลหนึ่งแต่ว่าผักหั้นต่างแต่
อืม แม่
พักก็ได้ซะบ่
ว่าแล้วรวมใส่กันเลยเป็นโลหนึ่งอืม
แม่นรวมกันค่ะ
เป็นหยังดอก
อืมเขาเลย
เป็นตาแซ่บเนาะเออเด็ก
แม่น
กำลังฟูดพี่น้อง
อย่างให้ยายเกลียดไปก่อน
เออเดี๋ยวแป๊บนึงจะนอนถามมันสุกคัก
เอาลงในที่กลุ่มจักโตในที่
นี่เด้เอาลูกให้ละจ้า
อืม
ตัวเดียวก็พอแล้ว
เอาทำมันยังเนี่ย
กินได้หลายตัว
อะหยัง โทรศัพท์บ่ มาติล่ะมานั่งกินนำกันติล่ะ
อืม
กินโหลดเรียกขอบนะ
ตัวนี้แบบหวานตัวนี้แบบเผ็ดไง
อืม เพิ่นบ่กินส่วนเพิ่นเฮากินสามคนแม่ลูกฮะ อีแม่บ่ได้กินร่นน่ะเนาะตั้งแต่มื้อไอ้ซีพาไปกินพุ่นเนาะ เดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดให้อีแม่ก่อนพี่น้อง
อ่าลวกก็ อืม
แพงน้ำใหม่จางเอาน่ะ
ถ่ายในติเขาจะ บ่เด็ก
เขาไล่แพงน้ำใหม่
จ้างให้แน่สิขีบ
ถือก่อน
นะจาง
ให้อีแม่ก่อน
กันเลยจะฝากมา
เฮ็ดกับอะไรเฮ็ดเฮ็ดอยู่กับ
โอเคอย่าบังไฟสิคะมือเธอน่ะเรื่องนี้เออ
อันนี้งี้ปะคะ เนี่ย
มาสิขีบให้ฮะ
เอาจัดไป
สุกแล้ว สุกแล้ว
อืมสุกแล้วสุกแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวพอแล้วพ่อ
เอากุ้งคนที่
น่ากินมากเลยคุณนะอืม
เฮ็ดเข็ม
แป๊บนึงจ้า
แต่อย่านะคุณแม่กับคุณลูกเพิ่น
ก็ถ้าซุกเนาะเบื่อ
มันเป็นวุ้นเส้นกรอบตัว
ว้าวเด้อเฮ็ดดอกไงก็อยากเบื่อ
มันบ่เบื่อหรอกแม่
อยากเบื่อเพิ่นว่าพี่น้อง
บ่เคยกิน
อืม
ก็บ่ทันเจ้าน้อยจะเอาผักอันนั้นผักกาดอิหยังลง
อืม
อ้าว
กัด
ก็อะไรทำนี้อิ่ม
กัด เอาอีกบ่พัก
เอาแจ่วตัวใดเอาแจ่วตัวส้มหรือหวานตัวหวานเนาะ
เจียวยังไง เจียวส้มหวานนี่แหละอืม
สมหวานแบบกระเทียมแซ่บกว่าเออหั่นน่ะ
ตักใส่
โอ้โห
มาเลยพี่น้องเดี๋ยวขอยสิ
ยั่วๆทุกคน
โอ้โห
คีบอันนี้ใส่อีกก่อน
คีบเนื้อใส่อีก
นี่เนื้อตัวนี้แห้งเป็นตาแซ่บ
คุณเลยโอ้เขาเอาเนื้อแบบเขาเอิ้นเนื้ออิหยังแบบเนื้อสันมันบ่
อิหยังเขาเอิ้นตัวนี้
<coughs> เนื้อสันคอมัน
คักเนาะ
โอ้ยยังไม่ได้ร้องนี่ดู
วงกลมวงกลม
ได้
เฮ็ดอยู่ตัว
มันอ่อนอยู่แม่
อืม หยุดวันหนึ่งค่ะ
ที่อยู่ตัวอะไรอยู่
อุ้ย
เด็กหยุดบ้านหนึ่งบ่
ต้องขาดได้ได้แต่เนาะ
แม่น
หาเช้ากินค่ำค่ะ
น่ะ
แม่น
เสียของเขาอยู่
อืมอุ้ยแซ่บบ่คะอืมนั่น
แซ่บบ่แม่น่า
เราต้องมาอุดหนุนเขาอีกเทื่อหน้าเขาจ้ะแต่ว่าแซ่บน้ำจิ้มมันผ่านเนาะ
แซ่บ
เออน้ำจิ้มผ่านค่ะ
มามาบัดนี้พี่น้องมาเออเด็กกินกินเจ้า
มาแล้วทุกคนเด้ออ่า
แซ่บแซ่บ
กินที่เจ้า
พวกเขาขายแพงเนาะ
กินกินเจ้าค่ะ
อืม
ข้อยกินบ่ยากดอก
อืมอืมอ่าอ้วนมา
เบิ่งสิคีบ
อ้วนเนาะกินแต่กระเทาะเนาะหั่นน่ะ
ไม่กินคู่มือเลยเองเนาะ
อืม
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมากินน้ำกันเด้อจ้าแซ่บๆ
กินน้ำกันเด้ อ ยั่วยั่วยั่วๆแซ่บบ่แม่อืมอืม
อืม อืมแซ่บแม่แม่
แม่นได้ปีผ่านไปเนาะอืมกับปีใหม่พอดีเฮา ใส่อีกก็ได้เนี่ยอืม
อืม มันไม่ทันได้ใส่หรอ
แซ่บแซ่บครับ
อืมอุ้ยเฮีย เอาค่ะได้อยู่ที่ตัวของหมุนเฮาเสียปานใด
อืมไม่เป็นยังหรอก
เฮ็ดอันนี้ก็แซ่บบ่แม่นแต่ว่าบ่แซ่บ
อุ้ยตาย
อืม
ข้อยขี่บ่ทูบ่อยากเก่งค่ะ
มันก็บ่เคยกิน
ข้อยขี่บ่เป็นข้อยขี่เป็นอยู่ตอนขี่บ่ติดหั้นนะ
ตามซ้อนนะทุกคนเอา ไม่ค่อยกินเอาผักลง
อิ่มแล้วบ่คะแม่ อืมจะเป็นเพิ่นได้กินหน่อยเนาะน้อยเดียวก็อิ่ม
หลังมือเอ้ยครับ ไปบ่ได้จ้ะ
สู้ต่อเฮาเออเด็ก ผักข้าวแซ่บ
กินเบิดมือเดียวว่าหันได้ปวด
กินได้มื้อ
น้ำหน่อยคล้ายๆมัน
มาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกันเด้อจ้า
เก็บ
คุณน้าหนาบางหวาน
เขาอันนี้
ได้อยู่ใส่ได้อยู่แต่ว่าเอวอย่าพับ
ซื้ออีกบ่น้ำซุป
อืมใส่อีกก็ได้ พักมือเดียวบ่เออเด็ก
เออ
ใครพักมือหนึ่งบ่
ว่าแล้วแต่เฮานี่แหละ
คันเราพักเราก็บ่ได้เงินเนาะ
อืม
คันเราพักดนหลายมื้อ
ต้องหยุดอยู่ดอกหยุดมื้อเดียว
มานอนนี่มื้อหนึงเนาะมื้ออื่นก็กลับโอ้มื้ออื่นก็ไปบ้านน้าสาวแล้วก็ไปกลับ เสียจูฟังพี่น้อง
อ่านกวด
บางแดงนี่บางตอนสิออกมาหั่น ข้อยไปซื้อน้ำซะแม่เพิ่นหิวน้ำมื้อนี้ข้อยสิเว้าสู่ฟัง
อืมมันเป็นอีหยังก็
เขาว่าเขาก็ย่างไปจับเนาะเขาขายเขาใส่ตู้แช่เด้เขาเด้อย่างไปจับเอาขวดหนึ่ง
อืม อืม
เขาว่า ขวดจักบาทคะเขาว่าสิบบาท
อืม
เขาก็เอาเงินให้เขาเขาว่ามีมีท่อไหมคะเขาว่า
เออมีโทก็คือโหลดค่ะ
ท่อพะนะ
<laughs> โทหน้าบอกเขากับหัวควนเอาอ่ะ
<laughs> มีท่อบ่คะเขาว่าสิเขาลืมไปเขาเขาตะอายเขาอืมเขาเขาว่าสิบ่เว้าให้พี่น้องฟังเด้นี่
เออ เขาลืมภาษาลาวเฮา เออโทเขาก็จะเอ้ยท่อน้ำบอกเขาสิว่าเออภาษาไทยเขาก็คือ
มี สิว่ามีหลอดไหมคะแหละ
เออนะเออเจ้าลืมนอกจาก
เขาก็จะฮึ
อุ้ยเพิ่น
อะไรท่อหลอดใช่ไหมแล้วว่ะเขาว่า
เพิ่นไปหอด ไปหอดกรุงโทกรุงเทพตายา
คอย <laughs> ลืมเนาะ
นไปหอดพุ่นน่ะสนามหลวงไปหอดสะพานพระรามเก้าพุ่นอืมสู้กับมือมันกับโพด
โอ้ยแต่อีตู
สุกแล้วแต่ดนดะ
เนาะ
แซ่บเสียพี่น้องห่านนี่
มันเอาผัวหรือบ่น่ะแตงโม
เอาเดียว
เออได้ลูกแล้วบ่
อยู่แถวบดินทร์เด้อพี่น้องห่านเปิดใหม่บ่เด็ก
อืม
ได้แล้วบ่ลูก
ถามน้องตัวอ้วนที่หัน
เอานี่สุกอ่ะ
เลยลูกเลี้ยงผู้นึงเอาลูกเข้ามาเลี้ยงคือ
ผู้มันแสดงหนังนั่นดิก็ตายบางอย่างนะเอาเมียเอาเมียเอาเมียฝรั่งเนาะ
อืม อืม ออมออม
ออฟออฟบ่
เออ
ออมออมเออไอออม
ออมออม ออมจักรวาล
ไปตูนแล้วแสดงหนัง
เป็นมะเร็งหัวใจ
คักแต่ว่าเอ้ยมาเด้หัวใจกับใส่หัวใจกับผ้าบ่ได้
มันตึง มันตึงหัวใจ
เราเป็นรุ่นแล้วเนาะเออเด็กเนาะ
เป็นได้สี่ห้าปีแล้ว
เอ้ยจังไงนี่
บ่เหลือหรอกมันมันไปไวเดี๋ยวมันอยู่หัวใจ
ผ้าบ่ได้เขาว่า
เราป่วยเราป่วยดนแล้วเป็นเท่าใดปีเราบ่เราบ่ได้แสดงหนังดน
แสดงหนัง
อืม
อืมเมียเมียฝรั่งเนาะเมียแล้วเนาะ
อืม
แม่น
เอ้ย
ที่สูตรแล้วเนาะ
เถอะ
สามสิบสอง
สามสิบเก้า
สามสิบเก้า
เออสามสิบเก้าอายุได้ก็ซื้อเลขอายุได้แหละ
อืม
ถืออยู่บ่ล่ะ
บ่ออกหรอก
ที่ไหนน่ะตลกกระต่าย เมียตลกกัน
ถือได้จังได
อยู่ขายพี่แดงนั่น
บ่ได้
ลุย Channel นั่นอยู่ในกับยายลุยนะแล้วเป็น
ใต้พร้อมกันก็ก็บักหำนี่นะกระเทยกระเทยอันนี้
เออไล่ๆเลียกันเนี่ยอืม
กระเทยตัวน่ะ
อืมบ่เท่าอืม
เออ
เออเสียเบิดแล้วเนาะ
อืม
วงการดาราตลกแล้วก็
แต่แสดงหนังเป็นอาจารย์อาจารย์ได้ด้วยก็เสียได้แล้วเป็นตุ่มโตเต็มเบิดโต
มาเด้อพี่น้อง
ตุ่มน้ำพองตุ่มน้ำพอง
ตายอีแหละ อืม
มันมันใหญ่เมฆ
บ่ซอบ่ใส่ผู้ชายเนี่ย
หลังจากกินซีนหลาดอิ่มแล้วก็พากัน
นากำลังเป็นฝ่าได้แม่ดำลงดำลงแล้วเขาตื่นหน้าเจ้าของจะไปตากแดดจะบ่อ้วน
ล่มกันเนาะพี่น้องบ่ได้เห็นกันโดนอันนี้ก็คือ
เป็นจังไดมันเป็นน้ำลูกเขาบ่
พี่เอื้อยเนาะ
มวยน้ำลูก
เออหัวลูกเนาะ
กินทางในมันเป็นฝา
เมียอ้ายเนาะพี่น้อง
แม่นแม่นเขาก็ยังบ่หลายตัวป่าหรอกป่าบ่หลายนี่
เมียอ้ายเอิงพี่เอื้อย
ไปละ
เพิ่นมายาม
ไปเบิ่งหน้าป่าที่
เป็นฝา
ถ่ายคลิปจ้า
บ่ทา อืม
ดำคือลือคือลือเขา ตาย
แล้วออกลูกมันหาก็ใช้มัน
แม่นบ่ล่ะบ่เห็นเขาเจ้าดำปื้อๆอยู่คือเก่า
มันพัดเดือด หมอมันเป็นน้ำหัวลูกเฮาเนาะแม่เนาะขอยย้านลูกผู้ชายเจ้าหน้าบ่ใช้นะ
เขาเจ้าก็ว่าอยู่ได้
พัน
อืม
ลูกชายคือ
นาอันขาวหนาสอใสไม่ยิ่ง
ขนาดซอไซนี่แม่นี่เออ
พันนาเศร้านาสูงผู้ชาย
เขาย้านผู้ชายเขาว่า
แม่น
ได้โพมันหนูได้
จ้าแต่ย้านนะ
ว่ามันก็รับกรรมมาแล้วเคยเฮ็ดไว้แนวใด
ว่าเอาซาเฒ่าแล้วเนาะแม่เนาะพอได้ได้ลูกได้หลาน
แม่ ได้ซ่าเออ
รับกรรมมันก็แล้วพอมันเคยเฮ็ดไว้แนวใดก็รับกรรมเอาบัด
น้องเพิ่นยังบ่เคยได้แฮ่งสิฮักเลยเนาะ
อืม
เออได้ปุ๊บก็ได้สัญชาติไทยลาวเอา
เปลี่ยนแล้วได้ดูแล้วเปลี่ยนเลยเว้ย
สมพักบ่หั่น
อืมพี่เอื้อยอ้อมหมู
โอ้
สมพักยังมาใครให้เอื้อย
นี่ล่ะพี่น้อง
ลูกเราคือสิงามอยู่ดอกเจ้าอ้วน
ไอ้อึ่งเลาย่างออกไปนอกเพิ่นมาฮอด
เพราะว่าหน้าตาเราก็งาม
สมผักกาดค่อยคั้นมาแต่ฝุ่นแสบได้
พ่อแม่
คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเจอกันมื้ออื่นอยู่
ผักกาดเต็มมีได้
แถมไผ
บ้านน้าสาว
มาเจอกับพี่สะใภ้นะคะ
แม่น พี่สะใภ้พี่อ่า พี่ชายคนที่ที่สาม
บ่ได้เห็นกันโดนเนาะ บ่ได้เห็นแต่ไปกินเดียอย่างมันอ้วนเนาะ
อ่า
เห็นอยู่
แต่อย่าง
จะได้ก็ฝากพี่น้องอ่าเป็นกำลังใจ
มาจะได้ว่าไม่ดูสิ
ฝากเบิ่งคลิปให้น้องหน่อยเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
อีดี
ขาย
ที่สำคัญ
ตัวนะ
ดีบ่เลยแม่หยด
เบิ่งโฆษณานี่เด้อพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายนิติค่
อืม บ่ได้ขาย
บ๊ายบาย
ะ
คนละหอดเด้
จ้า